ไหมคะน้ำจิ้มอีกอัน
อ๋อน่ากินจัง
เตงเอาไหม
ซึ่งปรากฏในหนังสือ
นี่คือทั้งหมดของขบวนคณะเทคนิคการแพทย์ในชื่อขบวนพุทธบูชานาคาภิรมย์และ
กระถ้วย เอาหมูกระทะถ้วยเอาไหมเอออยากกิน
เอาสิ
หมูกระทะก่อนนะคะกินหมูกระทะกัน
ธรรมดาห้าสิบ อ่ะสั่งเลย
สาธารณสุขศาสตร์ครับ
เก้าร้อยขอบคุณครับ สั่งได้เลยครับคิวว่างแล้วครับไม่แบบพร้อมทานกลับบ้าน
ได้ครับ มาในคอนเซ็ปต์ลอยกระทง ถ้วยน้ำชานะครับ
รวมแล้วนะครับสามชั้นหมูนุ่ม
ดีอ่ะ
กระทะ
กับความเชื่อของชาวชาติพันธุ์ลุ่มน้ำโขงซึ่งได้ถือกำเนิดมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาลว่านาคเป็นกลุ่มชนเผ่า ซึ่งปรากฏในหนังสือโบราณภาพว่า เมืองสุวรรณภูมิเป็นที่อยู่ของนาคทั้งหลาย ความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคมีหลากหลาย
น้ำจิ้มอีกไหมคะน้ำจิ้มอีกอัน
อ๋อน่ากินจัง
เตงเอาไหม
ใช่เขาจะกินลูกชิ้น
ได้ครับ
ว้าว